อัลบั้ม Keep Looking at the Window ศิลปิน Desktop Error สังกัด So On Dry Flower
ค่ะขอเชิญคุณนนท์ The Voice นะคะหรือคุณธนนท์จำเริญนะคะเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะและขอเชิญคุณเก่ง The Voice นะคะ ทัชยะนะคะประทุมวันนะเป็นผู้เชิญดอกไม้ค่ะและขอเชิญคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์เจ้าของรางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมคม ชัด ลึกอวอร์ต ครั้งที่ 10 เป็นผู้มอบรางวัลด้วยค่ะ
และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคม ชัด ลึกอวอร์ต ครั้งที่ 11 นะครับ ประเภทเพลงไทยสากลสาขาอัลบั้มยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ อัลบั้มเพลงกล่อมโลกนะครับ ศิลปินสุนทรีเวชานนท์ครับ
อีกหนึ่งรางวัลแล้วนะคะวันนี้
ยาสังกัดอิสระ เพลงเรือเล็กควรออกจากฝั่งศิลปินบอดี้สแลมสังกัดจีนี่เรคคอร์ด เพลงปี่จุงศิลปินสุนทรีเวชานนท์สังกัดอิสระ เพลงหลุมศพปลาวาฬศิลปินพาราด็อกซ์สังกัดจีนี่เรคคอร์ด เพลงแตกต่างเหมือนกันศิลปินเกสโนวาสังกัดดักบาร์
ขอเชิญนะคะคุณน็อตวรุษพิทักษ์สรยุทธ์นะคะเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะ และขอเชิญคุณพิกเลตนะคะชลาดาอิมราพรเป็นผู้เชิญดอกไม้ค่ะ ขอเชิญคุณอดิศักดิ์ลิมปลูกพัฒนกิจนะคะ
กรรมการผู้อำนวยการสายงานสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 และซันชาแนล อัญชลีทองวัฒนานนท์ผู้สื่อข่าวสายละครหนังสือพิมพ์คม ชัด ลึก อมราพรแผ่นดินทองผู้เขียนบทภาพยนตร์และซีรีส์บริษัท GTH พรทิพย์ประเสริฐยิ่งสุขอาจารย์ประจำสาขาสื่อสารการแสดงมหาวิทยาลัยรังสิต นันทพรไวยสยสุวรรณ
ไปในทางที่เสื่อมลง
รองผู้อำนวยการ
แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าละครเรื่องนี้ น่าจะเป็น อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เห็นว่าละครที่ดี ก็สนุกและแซ่บได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณยิ่งยศจริงๆนะฮะ
คุณพี่ยุ่นนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ บอกแล้วว่าละครจบนะฮะก็ไม่ใช่แค่ดูแค่ละครจบมันต้องได้บทเรียนในการที่เราได้ดำเนินชีวิตด้วย
ละครจบ และคุณวิดาณวิมลนาตยลักษณ์นะคะเป็นผู้เชิญดอกไม้ค่ะ และขอเชิญคุณสรพงษ์ชาตรีเจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมคม ชัด ลึกอวอร์ตครั้งที่ 9 จากละครเรื่องผู้เดือดเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เอาละครับอีกหนึ่งตำนานนะครับ ขอเชิญคุณสรพงษ์ด้วยนะครับ แล้วมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับสำหรับนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
เอาละค่ะ
ปุณธิรายอดช่างจากพรพรหมอลเวง
Saigon government is rebel. The resistance
ทศพรเตมีรักษ์จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์
Ist wachsen immer auf der Flucht gewesen.
วรนุช ภิรมย์ภักดีจากทองเนื้อเก้า เฌอมาลย์บุญยศักดิ์จากบ่วงบาศ วรรณรสสนธิชัยจากสุดสายป่าน
แต่จะสงสัย จะให้ฉันบอกอีกสัก
มีเรียเบเนเดตตี้จากมารกามเทพ
พ่อเธอ มันไปถึงขั้นไหน
เอาละครับเบียดเบียดกันมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับอยู่บนจอทั้ง5คนแล้วนะครับ
โถ
โอ้
ตัวจิ๋วเลย
6 คนนะครับ วันนี้คือท่าลุ้นของอ๋อเด็กๆจะลุ้นอย่างนี้นะฮะ
เด็กน้อยก็จะลุ้นท่านี้เป็นเด็กอ๋อเป็นนางฟ้าตัวเล็กๆน้องบอกว่า
อ๋อ อ๋อ นะฮะ พี่พลอยก็มาด้วยนะฮะท่านนี้ลุ้นแบบนี้
ทำกันให้หมดเลยเว้นนัดมีเลียคนเดียวที่ทำไม่ได้
ใส่แอลกันทุกคน
นัดเครียดค่ะนัดเครียด
ตอนนี้นะครับขอเชิญนะครับคุณหลุยเฮสดาซันนะครับ เป็นผู้เชิญรางวัลนะครับแล้วก็ขอเชิญคุณทิสาวริธิสานะครับลิ้มธรรมมหิศรนะครับเป็นผู้เชิญดอกไม้นะครับแล้วก็ขอเชิญคุณพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์นะเจ้าของรางวัลนักแสดงสมทบนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่8นะฮะจากละครเรื่องระบำดวงดาวเป็นผู้มอบรางวัลด้วยนะครับ นี่ครับคุณพลอย เฌอมาลย์เดินมานิ่งๆนะครับแต่ว่ามีความสุขอยู่ในใจ
เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เคยผ่านการรับรางวัล
มาเป็นเกียรติในวันนี้นะคะ ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณช่อง3ค่ะที่ให้โอกาสแต้วนะคะ ได้มาอยู่ใน โปรเจกต์ที่ถือว่าก็เป็นโปรเจกต์แห่งปีเหมือนกันนะคะของช่อง3ค่ะ แล้วก็ พี่ออฟพี่แดงขาดไม่ได้เลยค่ะ ที่สอนให้ แต้วได้มา
ไปไม่ว่าเท่าไร
เป็นนักแสดง
นะดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นในใจให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
เลยดีกว่าเนอะสำหรับรางวัลคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 นะฮะประเภท Popular Vote นะฮะสาขานักร้องเพลงไทยกันด้วยนะฮะ
แล้วก็แสดงความยินดีกับน้อง
โอ้โห วันนี้ผมชอบเสื้อคุณมากมีปีกข้างหลังนี่ คุณถ้าคุณแต่งตัวขนาดนี้คุณใส่สลิงยกตัวขึ้นไปเลยไหม <laughs> อ่ะรางวัลต่อไปนะฮะ รางวัลคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประเภท Popular Vote นะฮะ
ดีใจเหรอ
วิววรรณรสสนธิชัย
คิดว่าเธอจะเสียใจซะอีก
ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน
โอ้โหต้องบอกว่าน่าลุ้นแล้วก็น่าเชียร์ทุกคนเลยนะฮะ โหน้องใบเฟิร์นยิ้มหน่อยลูกใบเฟิร์นยิ้มหน่อยลูกอ๋อไม่มาใบเฟิร์นไม่มานะอ่ะเดี๋ยวเราลุ้นกันนะฮะแต่ตอนนี้ต้องขอเชิญนะฮะคุณไนกี้นิธิดลป้อมสุวรรณเป็นผู้เชิญดอกไม้ และขอเชิญคุณกฤษดาโสภานะฮะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดนะฮะเป็นผู้มอบดอกไม้ครับผม เอาละครับ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะฮะคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมในปีนี้ได้แก่ ยาย่าอุรัสยา ขอบคุณ นะครับ
โอ้ โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นี้แอบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ต้อง ขอบคุณคม ชัด ลึกมากๆนะคะ สนุกทุกครั้งที่มาค่ะ เพราะว่าลุ้นกันจริงๆ ก็ต้องขอบคุณช่อง3นะคะที่ให้โอกาส แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่น่ารักที่สุด เป็นกำลังใจที่ทำให้เราอยากจะทำงานค่ะ ทุกอย่างผลงานทุกอย่าง ไม่ลืมหนีบถ้วยค่ะพี่พล <laughs> ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจจากทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องยาย่าด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับยาย่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอาละครับฝ่ายหญิงไปแล้วนะฮะทีนี้มาถึงรางวัลนะฮะคม ชัด ลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงชายยอดนิยมกันบ้าง โอ้โห เราไปดูดีกว่าว่ามีรายชื่อใครบ้างนะฮะที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในปีนี้นะครับไปชมครับ
รางวัลนักแสดงชายยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข ปี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
ลูกก็คงจะเสียใจแย่
ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี เจมส์มา
ไม่ใช่
ตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง
คุณบี้ติดภารกิจนะฮะคุณณเดชน์ติดภารกิจคุณติ๊กติดดูละครตัวเองอย่าลืมฉันในวันนี้ <laughs> เลยไม่ได้มานะฮะอ่ะมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ต้องขอเชิญนะฮะเบลล่ารานีแคมเปญนะฮะเป็นผู้เชิญดอกไม้นะครับ และต้องขอเชิญนะครับ แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์วินทุพันธ์นะฮะประธานบริษัทของขวัญคลินิกเวชกรรมจำกัดนะฮะเป็นผู้มอบดอกไม้นะครับ